สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมหลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สมัคร ไอ ดี สมัครแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งกล้อง เชื่อมต่อกล้องกับโทรศัพท์นะครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการใช้งานแบบที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือให้กล้องกับโทรศัพท์เนี่ยเชื่อมต่อโดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่าน Wi-Fi บ้านนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือสายไฟที่ผมต่อไว้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอ่าลูกค้าอาจจะต่อแบบอื่นก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ ขอแค่ให้กล้องมันติดนะครับ จากนั้นนะครับอ่ะเวลาที่เราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยนะครับอ่ะให้รอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้คือเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ให้กล้องมาเริ่มทำงานนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ให้ไปหาตัวนี้มานะครับ ที่ผมอธิบายในคลิปแรกนะครับ เป็นตัวรีเซ็ตนะครับ ตัวเนี้ยสำคัญนะครับ เวลาที่กล้องเรามีปัญหาค้างอะไร หรือว่ามีปัญหาแบบค้างแฮงก์ทำอะไรไม่ได้เนี่ย วิธีการง่ายสุดเลยสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างก็คือรีเซ็ตนะครับ คอมพิวเตอร์ค้างเราก็กดรีเซ็ตปิดเปิดใหม่ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ให้กล้องมาทำงาน
Waiting for connection.
อ่ะมันก็จะบอกว่า ready for connection นะครับ ก็คือพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เชื่อมต่อนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องหน้ากล้องนะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี นะครับ อ่า สีเหลืองๆเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับ สี่ดวงนะครับ แล้วก็สีขาวๆเนี่ยเป็นอินฟราเรดนะครับ เอาไว้ใช้เวลาตอนกลางคืนนะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัวเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ ว่ากลางวันหรือกลางคืนประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะครับลำโพงอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีช่องใส่ memory card นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนคลิปแยกนะครับ แล้วก็รูนี้นะครับเป็นรูรีเซ็ตนะครับ อ่า ขั้นแรกก่อนที่เราจะใช้งานกล้องนะครับ ตัวใหม่ๆเลยเนี่ย หรือว่ากล้องที่อ่ามันใช้ไปสักพักแล้วมันค้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ <laughs> ไม่น่าพังนะครับ อ่ะรีเซ็ตนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ บางคนเนี่ยแทงไปไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าอยากให้แทงแบบประมาณนี้นะครับ องศาประมาณนี้นะครับ คือด้านในเนี่ยมันจะมี
Waiting for connection.
ด้านในเนี่ยมันจะมีสวิตช์เล็กๆนะครับ ให้เรากดลงไปแล้วก็ค้างไว้สักห้าวิ หรือว่าจนกว่ากล้องมันจะพูดว่ารีเซ็ตนะครับ ถ้ากดไป แล้วไม่เจอเนี่ย
Waiting for connection.
มันจะเหมือนโดนไม่กดโดน เอ่อ กดไม่โดนปุ่มอะไรนะครับ แต่ถ้าโดนเนี่ย ผมจะเอียงมานิดนึงนะครับ แล้วก็กดลงไป ถ้าเกิดไม่แน่ใจจะได้ยินเสียงไหมนะครับ มันจะดัง
Waiting for connection.
ไม่ดังแก๊กนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ ก็ให้เรากดค้างนะครับ ไม่ต้องกดปล่อยแบบเมื่อกี้นะครับ กดค้างไปเลย กดค้างนะครับ
Reset successfully. Please wait for the camera to restart.
เมื่อกี้ก็บอกว่า reset success นะครับ reset เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขาให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะ restart ตัวเอง การ reset เนี่ยเป็นการที่ล้างระบบทุกอย่างนะไม่ว่าเราจะตั้งค่ากล้องอะไร เราจะเอากล้องไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อันไหนเอาไว้นะครับ แค่เรา reset ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างหายหมดเลยนะครับ การตั้งค่าต่างหายหมดเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็รอกล้องทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ นี้กล้องก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาที่โทรศัพท์เราได้เลยครับ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันที่ผมสอนโหลดเอาไว้นะครับ ก็คือ Easy Life ตัวนี้นะครับ อันนี้เราจะเชื่อมต่อแบบ
Waiting for connection.
ไม่ผ่าน Wi-Fi บ้าน ไม่ผ่านอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ก็พอมาหน้าแอปพลิเคชันนี้ปุ๊บ ให้เราไปที่ฉันนะครับ ฉันมุมขวาล่างนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปที่ดูที่เครื่องมือนะครับ รูปประแจเนี่ยนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อโดยตรงในพื้นที่นะครับ อ่า นิดนึงนะครับ เผื่อบาง เผื่อโทรศัพท์บางคนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้มาที่มุมขวาล่างนะครับ แล้วก็ไปที่เฟืองขวาบนนะครับ แล้วก็ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะครับ หลายภาษาเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น language นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้กลับไปที่ อ่า มาที่ฉันนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับ ให้กดไปเลยครับ อ่า จากนั้นมันก็จะมาหน้าการเชื่อมต่อโดยตรงในพื้นที่นะครับ ก็ให้เราคลิกบวกมุมขวาบนครับ จากนั้นเขาก็จะบอกว่า
Waiting for connection.
ให้กล้องเนี่ยเชื่อมต่อแหล่งจ่ายไฟแล้วรอ สาม วินาที แล้วรอให้อุปกรณ์เริ่มทำงาน ซึ่งเราทำไปแล้วนะครับ สอง คือกด รีเซ็ตหรือรีเซ็ตบนอุปกรณ์ค้างไว้อย่างน้อย ห้า วิ ซึ่งเราทำไปแล้วนะครับ เรียบร้อย อ่า จากนั้นก็โทรศัพท์เชื่อมต่อกับเราเตอร์ Wi-Fi สองจุดสี่ จี เรียบร้อย อันนี้ข้ามไปได้นะครับ ก็ให้เรากด อ่า เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปปุ๊บ จากนั้นเขาก็จะบอกว่า เขาจะให้เราครับ เอาเอา เอา เอากล้องเราเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมา อ่ะ ผมลืมนิดนึง เวลาที่กล้องทำงานเนี่ยนะครับ กล้องเขาจะปล่อย Wi-Fi ของเขาออกมาด้วยนะครับ ชื่อ Wi-Fi มันก็จะขึ้นต้นด้วย C A M A P แล้วก็ เอ็ก เอ็ก ซ์ ด้านหลังนะ เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรหัสกล้องนะครับ แต่ละตัวไอ้สาม เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ให้เรากดตรงนี้เลยครับ ไปที่การตั้งค่า
Waiting for connection.
อ่ะ มันก็จะมาเด้งมาที่หน้า Wi-Fi ของเรานะครับ ถ้าเกิดบ้านลูกค้าเนี่ยไม่มี Wi-Fi ที่ไหนเลยเนี่ย ชื่อพวกนี้มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแค่ตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกเนี่ย Cam เอ พี แล้วก็รหัสกล้องนะครับ ก็ให้เรา Connect ไปเลยครับ ปุ๊บ ตอนนี้นะครับ โทรศัพท์เราเชื่อมกำลังเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดโดยตรงนะครับ อ่ะ พอขึ้นเครื่องหมายถูกปุ๊บ ก็ให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชัน Easy Life อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า เขาก็จะบอกว่า Hotspot เชื่อมต่อตั้งค่าโอแล้วนะครับ จากนั้นก็อนุญาตไปเลยครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ปึ๊บ อ่ะ อันเนี้ยเขาจะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ผมจะใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ กันลืมนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับ ใส่เป็นรหัสที่มันเป็นรหัสเฉพาะตัวตัวเองนะครับ แนะนำว่าให้จดเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะถ้าลืมเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากต้องมารีเซ็ตที่กล้องอย่างเดียวนะครับ รีเซ็ตเสร็จก็ตั้ง ค่าใหม่
Waiting for connection.
ผมจะใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดไป อ่า แล้วก็ชื่ออุปกรณ์นะครับ ผมจะตั้งให้เป็น อ่า ห้องนอนแล้วกันนะครับ ห้องนอนหรือว่าจริงๆเราพิมพ์เองได้นะครับ เนี่ยนะ พิมพ์เองได้นะครับ แต่ผมเลือกเป็นห้องนอนเลยนะครับ แค่นี้เองครับ เนี่ย ตอนนี้โทรศัพท์เราสามารถดูภาพจากกล้องได้แล้วนะครับ ผมจะทดลองให้ดูนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ นี่นะฮะ ก็จะสามารถ ควบคุมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกแอปพลิเคชันไป สมมุติว่าเราออกปิดแอปพลิเคชันไปนะครับ แล้วเข้ามาใหม่ มันก็จะยังอยู่นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ฉันนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อโดยตรงในพื้นที่นะครับ คลิกผิด แล้วก็อันนี้นะครับ นี่นะ มันก็จะยังอยู่นะครับ นะ ชื่อห้องนอนก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ควบคุมได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการตั้งค่า เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปแยกนะครับ ว่าเออจะให้กล้องมันกลับหัวอะไรพวกนี้ทำยังไง เปิดปิดไฟ โหมดติดตามคนทำยังไง เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปแยกอีกทีนึงนะครับ ก็ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ นี่นะควบคุมได้ปกตินะครับ อืม อันนี้ก็คือกล้องเนี่ยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์โดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่าน Wi-Fi บ้านนะครับ ไม่ได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ